เอาละสวัสดีทุกคนเนี่ยก็นี้จะมากันตามคำขอนะครับกับที่บอกไปว่าเราจะอัดกันอีกคลิปหนึ่งนะก็คือวันนี้เราจัดกันสองคลิปนะครับก็ถ้าน้องๆไม่รู้ว่าช่างน้องๆแม่งนะ <laughs> เดี๋ยวก็น้องๆก็มาย้อนดูเองแล้วกันนะครับล้อเล่นนะครับโอเคก็วันนี้เรามาเปิด Lucky Block นะครับ Lucky Block นี้มีชื่อว่า Lucky Block YouTuber นะครับก็โอเคมาจัดกันเลย Lucky Block ที่ผมก็ยังไม่เคยเปิดนะก็ถ้าเสียงไมค์ดังไปหรือว่ามันเป็นยังไงก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่ารีบนะครับไม่มีเวลา test นะครับเพราะว่ายังไม่ได้นอนนะต้องรีบไปนอนนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนโปรแกรมอัดมานะครับก็โอเคเราไม่บ่นมากแล้วกันนะครับก็วันนี้นะครับเรามาสู้กับโพนี่นะที่ชื่อว่าชิดนะฮะ <laughs> มันใช่โพนี่หรอผมก็ไม่แน่ใจนะมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาง่ายว่าเรียกว่าโพนี่แล้วกันนะครับโอ้โหอาจิมหายแล้วมันตีผมเนี่ยโอ้ยไปก่อนไปก่อนนะครับหนีชิดก่อนนะชิดอย่าทำแบบนี้ชิดไม่เอา no no ชิดชิดไอ้ไอชิดมันตามอ่ะอ่ะตรงตีกูตายเลยอ่ะโอเคมาจัดไปนะสำหรับกล่องแรกกันวันนี้นะชิบโอ้โหได้บล็อกทองมาครับรออะไรนะครับบวกสิครับยี่สิบกล่องนะไม่บวกก็ไม่ได้แล้วนะครับผมโอเคมากล่องต่อไปโอ้โหเพชรนะครับมันก็ต้องเป็นเพชรสิว่าเรากล่องดีนะโอเคครับเสี่ยงโชคอันนี้บิวเนี่ยดูดูดิได้อะไรโอ้โหได้เพชรแบบ ได้ <laughs> เพชรแบบโหดมากนะฮะโอเคนะครับแค่ธรรมดาโลกไม่จำนะต้องแบบบ้าๆหน่อยถึงโลกจะจำเนี่ย <laughs> โอเคนี้ เอ็ม ซี YouTuber นะครับอ่าผมไม่มี Emerald เอ้ยผมไม่มีเนี่ยบล็อกนี้แลกกับมันอะ Redstone เนี้ยงั้นก็ see you again นะไว้เจอกันใหม่เฮ้ยแรดบิดโชคดีเอาหนีซะงั้น <laughs> โอเคครับมาอ่ามันบังอันนี้โอเคมาครับชึบเฮ้ยอะไรอะโอ้โหไม่ enchant มัน damage สี่ไงโอ้โห damage กากกันไปอะเก็บไปฮะชึบเฮ้ยดาบ damage อ๋อ damage สิบแปดโอ้โหเยี่ยมเลยนะอย่างนี้ตีตีไอชิดนี่รอบเดียวอย่างนี้ตีไอชิดรอบเดียวนี่ไอชิดบอกชิดชิดหายแล้วนะแน่นอนชัวร์วาบเนี่ยครับอ่านี่มาทำอะไรวะไม่ได้ enchant นะครับโอ้ธนูอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นธนูอะไรวะไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเราอยากรู้ว่ามันคือลูกธนูอะไรก็ต้องลองยิงดูนะครับอึ๊บเฮ้ยมันลอยสูงอู้มันคือค่า status อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคกันช่างมันละกันครับผมอุ้ยโอ้โหสลามชิบหายแล้วอยากสู้กับดาบกูเหรอดาบเพิ่งได้มาใหม่เว้ยเอาแม่งตีไม่เข้าดาบอะไรเนี่ยฮะโหแต่นี่ตีเข้าอ๋อไอความสามารถที่พิเศษของลูกธนูเนี่ยคือเราจะเห็นศัตรูเว้ยอย่างนี้นี่เองนะครับโอเค get แล้วนะครับเอ้าตายด้วยสลามแม่งกาก <laughs> เก็บไว้ใช้ดีกว่าเผื่อเราจะได้เห็นโพนี่ว่าโพนี่มันหนีไปไหนนะครับ Diamond บูทบรุ๊กนะฮะ The The U What the fuck The U อะไรของมันเนี่ย งงแดกเก็บไว้เลย เอามาทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะฮะ เปลืองเพชรเปลืองทองที่เอาไปบวกนะ อ้าวชุดชุดหนังครับขอบคุณมากเลยครับ ก็หวังว่าโพนี่นะครับก็จะกันชุดหนังได้นะครับเอ้ยชุดหนังก็จะกันจากโพนี่ได้นะครับเออดิ นะครับ โอเค โอ้แครอทโอเคครับมา เอาโอ้ยโอ้โห คือเพชรตอนนี้เราไม่ต้องขุดก็ได้มั้งคือเรามีเยอะแล้วอะเราไม่จำเป็นต้องบวกนะครับ โอเค ที เอ็น ที ชึบโอ้เสียงโชคแล้วเว้ย ชึบอุ้ยอะไรโอ้โห ชิบหายแล้วหนีก่อนหนีก่อนมันเผาป่าคอมผมแหลกแน่เลยผมต้องรีบออกจากที่นี่นะครับ ไปเปิดไกลๆจากเผาป่าหน่อยเดี๋ยวคอมแหลก อันนี้กล่องว่างเปล่านะครับโอเรนูนี่แม็กแล้ว เยี่ยมครับผมว่ามันเป็นลูกธนูที่เจ๋งดีนะคือมันเราจะเห็นศัตรูไง นะครับ โอเคนะครับนะครับ ไม่ได้แดกนะครับ โอเคกล่องบนชึบได้อะไรเอ่ยได้ธนูมาโอ้โห ได้อยู่ครับถือว่าไม่แย่นะครับนะครับนะครับ โอเค ปึ๊บอ่าเสกเลยแล้วกันนะฮะเราอยากรู้ว่าพลังดาบของเราเนี่ยมันจะแซบแค่ไหนเนี่ย ไม่แซบแซบไม่แซบดูเอานะครับมันแซบมากนะครับ โอเค ไงจะสู้กับดาบกูดาบกูดาบโหดเนี่ยกูจะไปสู้กับโพนี่เออ เออเออ ข้าก็ไม่ได้อะไรนะได้แต่แมกมา ไม่ได้ปรุงยาซะหน่อยเนี่ยครับ โอ้ชุดเกราะทอง เดี๋ยวครบเซตไหมเนี่ย เออเดี๋ยวผมเอา diamond ไปบวกอันนั้นก็ได้นี่หว่าไม่ได้บวกเอาไป craft ชุดเกราะนะฮะ ผมว่ามันไม่พออ่ะเราต้องไปขุดจากที่เราได้มาตอนแรกอ่ะโอเคครับมานี่เราวางเลยนะครับแล้วก็ craft เลยนะฮะน่าจะพอมั้ง โอเคเราขาดแค่ชุดนี้ครับ เออดีนะผมนึกได้ดีนะเราไม่ใส่ชุดเกราะทองกับชุดเกราะหนังเนี่ย ผมว่าต้องมีน้องๆนึกในใจแน่ๆว่าทำไมพี่ไม่ใส่นะครับอันนี้พี่มาใส่แล้วเนาะ โอเคครับมาเสี่ยงโชคชิดึบชิดึบหุยโอ้โหซอมบี้โอ้โหมันมาทุกทางขนาดนี้แม่งน่ากลัวชิบหายเลยถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่มันจะหลอนมากเลยนะเนี่ย เอ้ยอยาอยาอยาโอ้ยนี่กูไม่ได้สู้กับอะไรเนี่ยมาสู้กับซอมบี้เอ้ย ไอ้หนู มันเยอะมากนะ ปล่อยแม่งโดนไฟเผาตายไปนะ <laughs> เรียบร้อย อีกพีดอกเพียบอ้าวว่าไงตัวเล็กไม่โดนไฟก็ตายไปนะจ๊ะอ่ะเราโดนอะไรอ่ะอ๋อมันอยู่นี่นี่เอง โอเคครับมา อ่าได้อีกแล้วเก็บเก็บ ชึบไม่ drop คือบางครั้งมันก็ไม่ drop ผมก็ไม่โอ๊ยเฮ้ยอะไรอ่ะไม่ใช่อะไรมันอยู่ไหนโอ้โห เบสเบส lucky โชคร้าย โชคร้ายจริงเปล่าโชคร้ายจริงเปล่าโชคร้ายจริงด้วยจ้า ไปแล้วจ้าไอไอตัวเล็กมันตามมา เออ มึงจะตามมาทำไม เออแค่นั้นแหละ มึงจะตามมาทำไม ครับมาครับมาครับ เออมันไม่ drop อะไรเลยวะ นี่ lucky block จริงปะเนี่ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่ามัน drop อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห villager villager อ๋อเป็น villager ธรรมดานะครับหมู่บ้านมึงอยู่ตรงนี้เองเนี่ยเออกลับหมู่บ้านมึงไปนะ <laughs> มีเพื่อนบ้านเพียบเลยครับเนี่ย โอเค เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง เดินดีๆหน่อยเดินดีๆหน่อย <laughs> มันบังผมอะ คือผมไม่แน่ใจว่า lucky block นี้มีชุดเกราะหรือเปล่านะ คิดว่าน่าจะมีแหละนะครับ เอ้ยดาบ damage หนึ่งจุด damage เจ็ดอันนี้แรงกว่านะครับเราจะเก็บดาบนี้ไว้ชุดเกราะนี่ก็โอเคแล้วมั้ง เอาเกมค้างฮัลโหล เอา ตื่นมาเจอตัวอะไรเนี่ยโอ้โห นี่คือที่มึงฆ่ามึงนั่ง spawn หัวใช่ไหมเนี่ยคือแม่งนั่ง spawn หัวนานมากเว้ย <laughs> อะไรอะไรมึงฮะอะไรอะไรมึงเออไอกากเอ้ยนั่ง spawn ตั้งนานโดนตีรอบเดียวตายดีจริงๆนะครับ มาต่อนะครับนะครับ มาอู้ ได้อยู่ครับ มาครับมาครับโอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าโชคดีคูณสอง เอ้ยโอ้โหนี่เขาเรียกว่าโชคร้ายแล้วเนี่ยไอ้แมกมายักษ์อะ lucky block ผม ยาเลยอะอ๋อยาขวดปลานะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวกูขึ้นไปเปิดก่อนนะ ใจเย็นๆโอเค อ่ามันมันมันก็เหมือนกันนี่หว่า โอเค ก็ของธรรมดานะอันนี้เดี๋ยวนี้เราลองปลาดูดีกว่าอันนี้ปลาโชคร้ายก่อน นั่นแหละโชคร้ายก็นั่นแหละครับอันนี้ลองโชคดีดูนะ โอ้ได้มา เอาขี่อันนี้เป็นยานะครับเนี่ยคือผมอยากเก็บไอยาโชคดีไว้คือมันจะได้ค่ายาไงคือแล้วมันแรงเลยนะคืออ่า แข็งแรงมันอยู่ได้แค่หนึ่งนาทีอ่ะคงไม่น่าทันแล้วมั้งครับเดี๋ยวเราไปปลารอบต่อสู้ก็ได้นะครับเก็บไว้ก่อน นะครับ โอเคได้ lucky block กันนี้มาเพิ่มนะครับ ข้างบนเป็นเบคอนเนี่ยฮะ อ่าอันนี้อะไรเบคอน อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ให้เปิดก่อนครับอ่านี่เบคอนไอ้นี่ทองไอ้เพชรเฮ้ยโอ้ยไอชิบหายผมเกลียดตัวนี้มาก ไอไอโอ้โหมึงมากันเป็นครบเซตเลยเนี่ยเฮ้ยได้เครื่องรางมา กูได้เครื่องรางแล้วมึงจะฆ่ากูยังไงก็ได้ อุ้ยโอ้โหน่ากลัวมากอะ ดอบดาบด้วยว่ะ ดาบธรรมดาเนี่ย โอเค ไอ้แม็กมามึง <laughs> นี่จริงๆเลยเนี่ยเราเนี่ย โอเค อันนี้โอ๊ยไอ้แม็กมามึงไอ้ตัวอะไรเนี่ย หมดแล้วไม่ใช่เหรอ ผมโดนอะไรอ่ะ ช่างมาแล้วกันนะฮะ อ๋อได้แคทมาโอเค ถ้าสมมติเราสู้กับ creeper นี่ creeper มันก็วิ่งหนีเราอะนะ เอ่ออันนี้น่าจะเป็นอ่าใช่ครับยาธรรมดานะไม่มีอะไรมาก เฮ้ยมองบนสิมองดูสิไม่เอ้า เอ้า มันค้างแล้วมัน drop อะไรวะเนี่ย อ๋อ baby บางทีผมว่ามันก็ค้างนานเกินไปนะ โอเค เสี่ยงโชคครับผมสลาม <laughs> โอ้ยแม็กมา อย่ามายุ่งกับตรู ไปแล้ว เอาแม่งขาดไปเนี่ย มึงนี่ โอ้ยอย่าอย่ายุ่งกับหนู อย่ายุ่งกับหนูไม่ไหวละ จริงๆสู้ได้นะแต่ปิดไปดีกว่าผมรำคาญอ่ะ ไอ้นี่อีกละ คนสร้างปะเนี่ยหาเราอ่ะ ดาบ damage แปดเองครับผมกากมาก โอเคครับตอนนี้ก็หมดแล้วนะก็เลือดก็น้อยจังเลยโอเคก็เดี๋ยวเราไปสู้กับไอชิดกันเลยดีกว่านะว่ามันจะแข็งแรงกันสักแค่ไหนนะครับโอเคนะครับชิปน่าจะอยู่ประมาณข้างหน้าเรานี่แหละนะครับประมาณแถวนั้นแหละโอเคเดี๋ยวผมก็กินยาแล้วก็ปายาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เตรียมถือเครื่องรางนะครับเพราะว่าผมคิดว่าเราน่าจะตายอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ะ ขอเอฟเฟกต์ยาหน่อยครับผม เอฟเฟกต์ยาครับผม ยาครับขอบคุณมากครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ใส่ชุดก่อนช้าแล้วนะ โอเคครับเราไปสู้กับชิปกันเลยดีกว่านะครับชิดไฮเวลไอชิด ชิดชิด damage ชิดชิดชิดมาดิมาดิ นะครับคือร้อยชิดตีเรามันมันตีเราไม่เข้าเลยเหรอเนี่ย คือก่อเราดีเหรอ ยังไงอ่ะมันมันตีผมไม่เข้าเลยเนี่ย เอ้ยเอ้ยมันตีเข้านี่มาไอชุดก่อเราดีกว่าเออชุดก่อเราดีกว่า เสียใจด้วยนะชิปนายกากเกินไปอ่ะนะ นายต้องแพ้เรานะครับ แพ้ตายตายดิวะ ตายยากตายเย็นเหลือเกิน ตายตายอันนี้ผมเซตเลือดชิปไว้ประมาณ ห้าพัน นะครับ โอ้ยผมขำชื่อมันมากเลยคือชิปอะชื่อชิปอะ โอเค อย่างนี้แหละตีวนๆไปดาบอ่าดาบ damage สิบแปดใช่ไหมเลือดมันมี ห้าพัน ก็สักประมาณสักร้อยครั้งอะตีมันไปนะครับ เย้ชิดแม่งตายแล้ว โอ้โหผมบอกเลยว่า มันมันมันเลือดอึดอยู่เหมือนกันนะแล้วแบบมันตีผมเรื่อยๆแล้วแบบโอ้โหก่อแตกเหรอวะเนี่ย นะครับก็โอเคก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะสนุกกันทุกท่านนะครับผมก็หวังว่างั้นนะครับนะ ก็ถ้าสนุกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วก็สำคัญมากๆคือกด Subscribe นะครับก็นั่นแหละนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็หมดแล้วนะครับ โอเคครับบ๊ายบาย